สวัสดีค่ะทุกคนพี่มดช่อง mod mom wow นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาแนะนำวิธีการปรับสถานะวีซ่า K วัน ขอกรีนการ์ดด้วยตัวเองทำได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องจ้างทนายนะคะ โดยที่พี่มดจะอธิบายขั้นตอน step by step นะคะ แล้วก็จะบอกแนวทางว่าเมื่อเข้ามาด้วยวีซ่า K วัน แล้วจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม รวมไปถึงการปรับสถานะยื่นแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า นั้นใช้เอกสารอะไรบ้าง มีขั้นตอนเป็นอย่างไร ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันในคลิปนี้นะจ๊ะ เมื่อคุณเดินทางเข้ามายังอเมริกาแล้ว สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก่อนเลยก็คือแต่งงานจดทะเบียนสมรสภายใน เก้าสิบ วัน อย่างที่สองก็คือไปติดต่อที่สำนักงาน Social Security Office ใกล้บ้านคุณเพื่อที่จะขอ เอส เอส เอ็น หรือ Social Security Number เป็นบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ ซึ่งสามารถจะไปใช้ทำงานได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้ทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆได้ อย่างที่สามก็คือรวบรวมเอกสารหลักฐานแล้วก็ยื่นแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า เพื่อขอทำการปรับสถานะกับทาง ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ ทุกคนสามารถที่จะแคปรูปอันนี้ไว้ได้แล้วเดี๋ยวพี่มดจะอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอนนะจ๊ะ สิ่งแรกสุดที่คุณต้องทำก็คือเป็นการจดทะเบียนสมรสใช่ไหมคะ แต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะไปค้นหาข้อมูลได้พิมพ์ใน Google นะคะว่า Marriage License แล้วตามด้วยชื่อรัฐหรือชื่อเมืองหรือชื่อ zip อ่า zip code ก็ได้รหัสไปรษณีย์นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมานะคะว่าในรัฐที่คุณอยู่นั้นใช้เอกสารหลักฐานอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะใช้พาสปอร์ตแล้วก็ใช้ใบเกิดตัวจริงที่เป็นตัวแปลภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ทีนี้มันจะมี สาม ขั้นตอนใหญ่ๆนะคะ ในเรื่องของการแต่งงานเนี่ย อย่างแรกเนี่ยคุณจะต้องไปเอาไอ้ตัวใบทะเบียนสมรสมาก่อนที่เขาเรียกว่า Marriage License อันนี้เนี่ยบางที่เนี่ยอาจจะเข้าไปขอ in person หรือบางที่เนี่ยอาจจะไปขอทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วพอขั้นที่สองเนี่ยคุณก็ไปทำการเขาเรียกว่าเป็น wedding ceremony ก็คือเข้าไปแต่งงานแหละ อาจจะมีจัดหรือมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนเซ็นเอกสารแต่งงานให้กับคุณ พอผ่านขั้นที่สองไปแล้วขั้นที่สามก็คือเป็นการ register marriage license คุณจะต้องเอาไอ้ใบทะเบียนสมรสของคุณอันเนี้ยไปไปขึ้นทะเบียนน่ะนะคะ เพื่อที่จะให้อยู่ในระบบต้องทำให้ครบทั้งสามขั้นตอนนะคะ แล้วคุณก็จะคือต้องแน่ใจนะคะว่าใบทะเบียนสมรสของคุณเนี่ยมัน complete มันเสร็จสิ้นนะคะ ถ้าเกิดไปทำแค่พิธีอ่า ceremony เนี่ยแล้วยังไม่ได้เอาไปขึ้นทะเบียนเนี่ยใบทะเบียนสมรสของคุณเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้นะจ๊ะทุกคน การขอ marriage license นั้นไม่สามารถที่จะทำได้ภายในวันเดียวเสร็จนะคะ คุณอาจจะต้องเรียกว่ามันจะมีช่วงเวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ดังนั้นอย่ารอจนเดือนสุดท้ายหรือรอใกล้ เก้าสิบ วันที่จะหมดอายุแล้วค่อยไปทำนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันการจ้ะ ขั้นต่อมาคือการขอเลข เอส เอส เอ็น หรือ Social Security Number นะคะ โดยให้คุณเนี่ย แฟน Citizen เนี่ยพาไปที่ Social Security Office หรือเรียกสั้นๆว่า เอส เอส เอ เนี่ยไปสาขาแถวบ้านนะคะ โดยวันที่ไปเนี่ยก็ให้พกพาสปอร์ตใบเกิดตัวจริง แล้วก็ใบแปลภาษาอังกฤษไปด้วย รวมไปถึงก็ปริ้นแบบฟอร์ม ไอ เก้าสิบสี่ ไปด้วยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะไปดาวน์โหลดมาได้จากเว็บไซต์ของ ซี บี พี มันเป็นใบบันทึกการเดินทางที่คุณเข้ามาอเมริกาเมื่อไหร่นั่นแหละจ้ะ และนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันแล้วมีใบทะเบียนสมรสก็ติดไปด้วย แล้วก็ติดเอกสารหลักฐานต่างๆไปด้วยนะคะ ทีนี้ เวลาที่ไปเนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปรออย่างน้อยสักสามอาทิตย์ก่อนหรือรออย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรีบไปเกิน เร็วเกินไปเนี่ยทางทางการเนี่ยเขายังไม่มีข้อมูลของคุณในระบบนะคะเขาอาจจะออกไอ้บัตร เอส เอส เอ็น ให้คุณไม่ได้ไงนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแต่ละรัฐแต่ละเมืองแต่ละแห่งแต่ละ เอส เอส เอ แต่ละที่เนี่ยเขาอาจจะมีกฎเกณฑ์แล้วก็ข้อกำหนดที่แตกต่างกันไป บางแห่งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาสามารถที่จะออกเลข เอส เอส เอ็น ให้คุณได้ ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดคุณไปทำวันนี้เนี่ยเขาทำให้คุณได้อีกสอง สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยคุณก็จะได้บัตร Social Security Number ของคุณนะคะ แต่เจ้าหน้าที่บางที่บางแห่งเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าเออนโยบายของเขาอะไรอย่างเงี้ยยังทำ เอส เอส เอ็น ให้คุณไม่ได้ออกเลขให้ไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะให้คุณเนี่ยรอยื่นเรื่องปรับสถานะเข้าไปก่อน แล้ว ตอนที่คุณยื่นแบบฟอร์มขอใบอนุญาตทำงานก็คือไอ้ฟอร์ม ไอ เจ็ดหกห้า เนี่ยนะคะ เขาจะต้องรอให้ ยู เอส ซี ไอ เอส อนุมัติฟอร์มนี้ให้คุณก่อน ถ้าเกิดว่าเขาอนุ ยู เอส ซี ไอ เอส อนุมัติใบอนุญาตทำงานให้คุณเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเอาไอ้ approve อันนั้นเนี่ยนะคะ มาทำเรื่องมาขอเลข เอส เอส เอ็น กับทาง Social Security Office ต่อไปได้ เหตุผลที่พี่มดแนะนำให้ไปขอเลข เอส เอส เอ็น ไว้ก่อนเนี่ย เพราะว่าคุณจะได้เอาเลขนี้เนี่ยไปสมัครงานหรือไปทำงานก็ได้นะคะ หรือเลขนี้มันสำคัญมากเอาไปใช้เปิดบัญชีธนาคารก็ได้ หรือจะให้แฟนคุณเนี่ยเปิดบัญชีบัตรเครดิตบัตรเสริมให้คุณ หรือแม้แต่กระทั่งเอาไปเลข เอส เอส เอ็น เนี่ยเขาก็จะใช้ใส่เวลาที่แฟนคุณจะสมัครประกันสุขภาพพ่วงพ่วงให้ด้วยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเอาชื่อคุณไปแอด ในค่าน้ำค่าไฟหรือสัญญาเช่าบ้านต่างๆเนี่ยนะคะ เขาก็จะใช้เลข เอส เอส เอ็น อันนี้นะคะ ขั้นต่อมาคือการรวบรวมเตรียมเอกสารหลักฐานเพื่อปรับสถานะขอกรีนการ์ดในอเมริกานะคะ โดยหลักๆแล้วคุณจะต้องกรอกแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า ซึ่งไปดาวน์โหลดมาได้จากเว็บไซต์ของ ยู เอส ซี ไอ เอส พี่มดพี่มดแนะนำให้ Google เข้าไปแล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า ตามด้วย ยู เอส ซี ไอ เอส เพราะว่าคุณจะได้แบบฟอร์มที่ถูกต้องแล้วก็ได้เวอร์ชันอัปเดตล่าสุดด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์เอาไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอด้วยแล้วกันค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงฟอร์มทั้งหมดที่เราควรจะส่งไปก่อนนะคะอ่ะ ในแพ็กเกจของ ไอ สี่แปดห้า เนี่ย คุณก็จะต้องมีแบบฟอร์มที่เขาเรียกว่า ไอ หกเก้าสาม ซึ่งมันเป็นแบบฟอร์มตรวจสุขภาพ แล้วก็ประวัติการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่ง ฟอร์มอันนี้เนี่ยสำหรับ K1 Visa นะคะ คุณสามารถที่จะใช้ผลตรวจสุขภาพที่ตรวจมาจากประเทศไทยได้นะคะ แล้วก็ต้องดูให้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เกิน หนึ่ง ปีเนี่ย คุณสามารถที่จะยื่นผลตรวจสุขภาพไปพร้อมกับแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผลตรวจสุขภาพของคุณมันเกิน หนึ่ง ปีไปแล้ว มันหมดอายุไปแล้วเนี่ย ก็แนะนำให้ไปตรวจใหม่โดยตรวจที่ตรวจกับหมอที่อเมริกาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไป search หาใน Google ได้นะคะว่าเป็นเขาเรียกว่า medical exam for immigration เนี่ย มันก็จะขึ้นออฟฟิศหมอที่เขาตรวจสุขภาพสำหรับ immigration มาให้ เขาจะรู้อะค่ะว่าจะต้องทำยังไง เขาจะมีฟอร์มอันนี้นะคะ ก็คือ ไอ ไอ หกเก้าสาม เนี่ยนะจ๊ะ จะต้องส่งไปพร้อมกันอ่ะทีนี้ฟอร์มที่ สาม ที่จะต้องเตรียมก็คือมันจะเป็นแบบฟอร์ม ไอ แปดหกสี่ นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบฟอร์มที่ citizen หรือสปอนเซอร์เนี่ยจะต้องเป็นคนกรอกนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของ โชว์เอกสารหลักฐานการเงินแล้วก็รายได้นะคะอ่ะอย่างที่ สี่ เนี่ยที่พี่มดแนะนำให้กรอกก็คือจะเป็น จี หนึ่งหนึ่งสี่ห้า จะเป็น e-notification ก็คือเป็นการขอรับ ข้อความจากทางอีเมล หรือจากทาง text message เอส เอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแจ้งสถานะเคสของคุณนะ อ่ะฟอร์มต่อไปนี้เนี่ยมันจะเป็น optional นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ไอ เจ็ดหกห้า เนี่ยแบบฟอร์มนี้เนี่ยมันจะเป็นการขอใบอนุญาตทำงานหรือ work permit นั่นเอง ซึ่ง พี่มดแนะนำให้ขอไปด้วยนะคะ ในกรณีของบางคนที่อาจจะไปขอ เอส เอส เอ็น ไม่ได้ อันเนี้ยควรจะต้องมีเพราะว่ามันเป็นใบอนุญาตทำงานที่ที่คุณควรจะต้องมีเอาไว้ อ่ะฟอร์มต่อมาเนี่ยก็คือเป็น ไอ หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นใบอนุญาตเดินทางหรือ Advance Parole นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าระหว่างที่รอใบเขียวแล้วคุณต้องการที่จะกลับเมืองไทยหรือมีเหตุฉุกเฉินมีเหตุจำเป็นที่จะต้องกลับเมืองไทยระหว่างที่คุณยังไม่ได้ green card เนี่ยคุณจะต้องขอทำเรื่องขอใบอนุญาตเดินทางออกนอกประเทศ แล้วเพื่อที่คุณจะได้กลับเข้ามาประเทศได้โดยที่ไม่มีปัญหานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะ แบบฟอร์มใบอนุญาตทำงานกับใบเดินทางเนี่ยมันเป็น optional แต่ก็ใจพี่มดเนี่ยแนะนำให้ยื่นไปพร้อมกับแพ็กเกจ ไอ สี่แปดห้า เลยนะคะอ่ะทีนี้นอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมี supporting document เอกสารหลักฐานต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวพี่มดจะอธิบายให้ฟังในขั้นต่อไปจ้ะ พี่มดขอบอกเรื่องสำคัญกลัวว่าทุกคนจะพลาดนะคะ ในการกรอกแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า นั้น เน้นย้ำว่าจะต้องเช็คให้ถูกเวอร์ชันด้วยนะคะ และในการเช็คว่าคุณใช้แบบฟอร์มถูกต้องนั้น ให้ดูที่มุมล่างด้านซ้ายของแบบฟอร์มว่าถูก edition หรือเปล่า โดยที่ ไปดูในในเว็บไซต์ของ USCIS เขาจะบอกว่า edition วันที่ไหนใช้ได้นะคะ อย่าดูมุมบนขวามือนะคะ ไม่ดูนะคะขวามุมบนขวามือตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ ดูมุมล่างซ้ายมือจะได้ edition แล้วก็เวอร์ชันล่าสุดที่ถูกต้องนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงแบบฟอร์มต่างๆ ที่ต้องส่งเข้าไปกับแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า แล้วใช่ไหม ทีนี้เรามาดูเอกสารหลักฐานอื่นๆ ที่จะต้องแนบเข้าไปด้วยกับแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า นะคะ เป็น supporting document ที่สำคัญนะคะอ่ะเราไปดูรายการกันเลย เดี๋ยวพี่มดจะขึ้น list ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะแคปหน้าจอไว้ก็แคปได้นะคะ ก็จะมีสำเนาพาสปอร์ต สำเนาหน้าวีซ่า สำเนา ไอ เก้าสิบสี่ นะคะ แล้วก็เป็นสำเนาใบเกิด ซึ่งเป็นใบเกิดตัวแปลภาษาอังกฤษ แล้วก็รวมไปถึงใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลที่อาจจะมีการเคยเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลของคุณ แล้วก็จะเป็นสำเนาใบทะเบียนสมรสที่คุณแต่งกับ Citizen นี่แหละจ้ะ แล้วก็จะมีสำเนาใบหย่า ถ้าเกิดคุณเคยหย่า นอกจากนี้ก็จะมีเป็นสำเนาใบหย่าของ Citizen ถ้าเกิดเขาเคยแต่งงานแล้วหย่า แล้วก็รูปถ่ายพาสปอร์ตสองใบ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า เป็นพาสปอร์ตของ Citizen หรืออาจจะเป็นใบเกิดของ Citizen หรืออาจจะเป็นใบไอ้ naturalization certification ถ้าเกิดว่า คู่สมรสของคุณแปลงสัญชาติมานะจ๊ะ นอกจากนี้ก็จะมีเอกสาร tax return หรือเอกสารภาษีย้อนหลัง สาม ปี รวมไปถึงแบบฟอร์ม W เขาเรียกว่าอะไรนะ ดับเบิลยู ทู form หรือพวก pay stub พวกนี้นะคะ bank statement ต่างๆ นะ เอกสารหลักฐานทางการเงิน และที่สำคัญก็คือจะเป็นเอกสารหลักฐานแสดงความสัมพันธ์ของคุณสองคนนี่แหละจ้า ซึ่งเอกสารหลักฐานแสดงความสัมพันธ์นะ พี่มดยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือว่า อาจจะเป็นบัญชีธนาคารร่วมกันที่มีชื่อร่วมกัน แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าสัญญาเช่าบ้านที่มีชื่อร่วมกัน หรืออาจจะเป็นสัญญา ของบ้านหรือ mortgage เนี่ยที่เขาใส่ชื่อคุณไปด้วย หรือเป็นชื่อรถที่มีการซื้อขายร่วมกัน รวมไปถึงประกันสุขภาพที่เอาชื่อคุณไปใส่ด้วยนะ แล้วก็จะมีประกันชีวิตที่ใส่ชื่อของคุณเป็นผู้รับผลประโยชน์ แล้วก็จะมีพินัยกรรมที่ใส่ชื่อคุณเป็นผู้รับมรดก หรือว่าอาจจะมีเป็นลักษณะของ รูปถ่ายแสดงความสัมพันธ์ รูปถ่ายเนี่ยจะเป็นรูปถ่ายที่คุณแต่งงานกัน รูปถ่ายที่ไปเที่ยวไปฮันนีมูนกัน รูปถ่ายไปเวเคชั่นกัน หรือว่ารูปถ่ายไปตามงานอีเวนต์ปาร์ตี้บ้านเพื่อน หรือว่าเป็นรูปถ่ายที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น daily life routine ประจำวัน ที่คุณไปกินข้าวดูหนังฟังเพลง หรือถ้าเกิดว่าคุณมีตั๋วเครื่องบินที่ ไปเที่ยวไหนด้วยกัน หรือตั๋วโรงแรมที่จองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย หรือตั๋วคอนเสิร์ตที่ไปดูคอนเสิร์ตไปดูหนัง พวกนี้ใช้ได้หมดเลย รวมไปถึงอาจจะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า แชทหรืออีเมลหรือเป็นเขาเรียกว่าประวัติการโทรเข้าออกเวลาที่คุยคุณแบบอยู่ด้วยกันคุยกันเป็นประจำรวมไปถึงเนี่ย บิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็ควรที่จะต้องมีชื่อคุณอยู่ด้วยเพราะว่ามันเป็นการหลักฐานที่แสดงว่าคุณอยู่บ้านเดียวกันคุณอยู่ด้วยกันคุณมีความสัมพันธ์กันมีมี relationship ที่มัน real ถ้าเกิดว่าใครที่ท้องหรือมีลูกตอนนี้ด้วยก็ยิ่งจะดีนะคะเพราะยิ่งจะพิสูจน์ความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยมัน real นะแล้วถ้าเกิดว่าคลอดลูกก่อนออกมาก่อนจะได้ไปสัมภาษณ์กรีนการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็เอาใบเกิดลูกแนบเข้าไปด้วยนะจ๊ะทุกคนแล้วนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเอกสารหลักฐานที่คุณจะต้องยื่นไปพร้อมกับแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า มันก็อาจจะหนาๆหน่อยๆนะจ๊ะทุกคน ค่าธรรมเนียมในการปรับสถานะวีซ่า K วัน นั้นณปัจจุบันนี้ที่พี่มดอัดคลิปเนี่ยเป็นเดือนกุมภาพันธ์ปีคศสองพันยี่สิบสี่นะคะค่าธรรมเนียมณวันนี้ยังเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นค่าแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า รวมกับค่า Biometric หรือ Fingerprint นะคะและถ้าเกิดว่าคุณขอใบอนุญาตทำงานแล้วก็ใบอนุญาตเดินทางไปพร้อมกันก็คือฟอร์ม ไอ หนึ่งสามหนึ่ง กับฟอร์ม ไอ เจ็ดหกห้า เนี่ยนะคะ มันจะฟรีมันจะ include อยู่ในค่าธรรมเนียมนี้แล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณยื่นเรื่องปรับสถานะหลังวันที่หนึ่งเมษายนคศสองพันยี่สิบสี่นี้ค่าธรรมเนียม ยู เอส ซี ไอ เอส ปรับขึ้นแล้วนะคะดังนั้นจะต้องส่งเช็คเขียนเช็คให้ถูกจำนวนให้ถูกยอดนะอ่ะหลังวันที่หนึ่งเมษายนสองพันยี่สิบสี่นี้นะจ๊ะค่าธรรมเนียมมันจะปรับขึ้นไปเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับค่าแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า ซึ่งรวมค่า Biometric Fingerprint เรียบร้อยแล้วอ่ะอีกทีนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะขอใบอนุญาตการเดินทางคือฟอร์ม ไอ หนึ่งสามหนึ่ง เนี่ย คุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วนะคะทุกคนคือหกร้อยสามสิบเหรียญนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็น optional คุณจะขอก็ได้ไม่ขอก็ได้และอีกค่าธรรมเนียมหนึ่งก็คือมันจะเป็น ใบอนุญาตทำงานหรือแบบฟอร์ม ไอ เจ็ดหกห้า นะคะซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยจะเป็นสองร้อยหกสิบเหรียญถ้าเกิดว่าคุณยื่นพร้อมกับแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า อันนี้อันนี้ก็เป็น optional เช่นกันแต่ว่าพี่มดก็แนะนำให้ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วกันถ้าคุณคิดว่าคุณจะต้องเดินทางหรือคุณจะต้องทำงานเนี่ยก็จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมตรงนี้เพิ่มนะพี่มดจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูถ้าเกิดว่าอยากจะเอาทุกสิ่งอย่างเนี่ยค่าธรรมเนียมทั้งหมดมันจะเป็น สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญนะจ๊ะทุกคน ทีนี้ถามว่าส่งไปที่ไหนทุกคนสามารถที่จะไปดูในเว็บไซต์ USCIS ได้นะคะ มันจะกดไปดูตรง where to file นะ มันจะมี address ของ USCIS ขึ้นมาจะได้ส่งไปถูก Service Center นะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้พอส่งเอกสารหลักฐานไปแล้ว ทีนี้ก็รอยาวไปเลย เดี๋ยวพี่มดจะขึ้นขั้นตอนอธิบายขั้นตอนให้ฟังนะคะว่าพอหลังจากส่งแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า เข้าไปแล้วเนี่ยนะอ่ะคุณก็ไปรอประมาณอ่า let's say หนึ่ง เดือนแล้วกันนะคะ ก่อนที่ USCIS เขาจะส่งจดหมายเพื่อยืนยันว่าเขารับเคสคุณมานะคะ ซึ่งคุณพอคุณได้แบบฟอร์ม ไอ เจ็ดเก้าเจ็ด นะคะ มันก็จะมี case number ของคุณในนั้น มันก็เปรียบเสมือนกับใบเสร็จนั่นแหละ ยืนยันว่าเขาได้รับเคสคุณแล้ว แล้วก็เปรียบเสมือนกับมันจะมีเลข case number ซึ่งคุณสามารถจะเอาไปเช็คสถานะเคสได้ในเว็บไซต์ของ USCIS ด้วยนะคะอ่ะขั้นต่อมาพอจากนั้นอีกอาจจะสักประมาณเดือนนึงเนี่ย USCIS เขาก็จะส่งจดหมายให้คุณเนี่ยไปทำ fingerprint ทำ biometric นะคะ ตามสาขาวันเวลาที่เขากำหนด อ่ะ ขั้นต่อมาคุณก็ไปทำ fingerprint พิมพ์ลายนิ้วมือตามที่เขาบอก หลังจากนั้นก็รอไปอีกยาวเลยอาจจะ สี่ห้า เดือนหรือ หก เดือนหรือ เก้า เดือนนะคะ ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณส่งเอกสารหลักฐานไม่ครบ คุณอาจจะได้รับเรียกว่า อาร์ เอฟ อี หรือที่เขาเรียกว่าเป็น request for evidence นะคะ เขาจะแจ้งคุณเองว่าเอกสารอะไรที่เขาต้องการเพิ่มเติมนะอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้โดน อาร์ เอฟ อี ใช่ปะแล้วคุณส่งเอกสารหลักฐานครบเนี่ยมันก็อาจจะรออย่างช่วงนี้อาจจะรอยาวบางคน หก เดือนบางคน เก้า เดือนอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยใครที่ยื่นขอใบอนุญาตทำงานไปเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับใบอนุญาตทำงานที่เขาเรียกสั้นๆว่าเป็น อี เอ ดี เนี่ยนะคะ ก็คือเป็น Employment Authorization Document พูดง่ายๆมันคือ Work Permit นั่นแหละ ทีนี้ก็เอาไปทำงานได้ ส่วนใครที่ถ้าเกิดไปขอ เอส เอส เอ็น ตั้งแต่ทีแรกแล้วขอไม่ได้เนี่ย พอได้รับใบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาใบ อี เอ ดี เนี่ยไปติดต่อ เอส เอส เอ แถวบ้านเพื่อที่จะขอ เอส เอส เอ็น ได้นะจ๊ะอ่ะแล้วต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ขอใบอนุญาตเดินทางออกนอกประเทศช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะอนุมัติให้คุณใน step ต่อมาเขาจะแยกกันอนุมัตินะจ๊ะอ่ะซึ่งใบอนุญาตเดินทางเนี่ยมันเรียกว่า advance parole นะคะอ่ะแล้วหลังจากนี้เนี่ยนะคะก็รอไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ คุณก็อาจจะได้รับจดหมายนัดสัมภาษณ์วีซ่านะคะ ซึ่งพี่มดจะบอกได้เลยว่าไอ้จดหมายนัดสัมภาษณ์วีซ่าเนี่ย บางคนบางเคสนะคะที่ส่งเอกสารหลักฐานแบบปึ๊กปึ๊กปังปังแบบหลักฐานคุณดีมากอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะอนุมัติ green card ให้คุณเลยโดยที่คุณไม่ต้องไปสัมภาษณ์ด้วยซ้ำก็มีหลายคนหลายเคสนะคะได้ green card โดยที่ไม่ต้องสัมภาษณ์เนี่ยก็เยอะพอสมควรนะคะซึ่งณตอนนี้เนี่ยพี่มดอยากจะแนะนำทุกคนว่าจัดเรียงเอกสารดีๆทำให้มันถูกต้องนะคะเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาจะได้พิจารณาอนุมัติเคสคุณได้ง่ายขึ้นนะจ๊ะพี่มดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องที่มาด้วยวีซ่า K วัน และต้องการทำเรื่องปรับสถานะขอกรีนการ์ดในอเมริกาด้วยตัวเองเมื่อดูคลิปนี้แล้วก็สามารถที่จะได้ไอเดียและนำไปปฏิบัติได้โดยที่ไม่ต้องจ้างทนายนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังดูแล้วงงๆอยากจะแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปใหม่นะจ๊ะอีกรอบนึงแต่ถ้าเกิดว่าดูคลิป สองสาม รอบแล้วก็ยังงงไม่เข้าใจก็ฝากคำถามเอาไว้ในคอมเมนต์นะคะพี่มดว่างๆจะมาตอบให้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มดข้อมูลมันเยอะแยะมากมายเหลือเกินเนี่ยไม่อยากทำเองเนี่ยนะพี่มดแนะนำให้ไปจ้างทนายทำหรือไม่ก็ไปจ้างเอเจนซี่ทำนะคะส่วนตัวพี่มดไม่ใช่ทนายแล้วก็ไม่ใช่เอเจนซี่พี่มดไม่ได้รับทำเคสพี่มดทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีไอเดียเอาไปทำเคสเองได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะทำเคสเองเนี่ยแนะนำให้ศึกษาหาข้อมูลเยอะๆแล้วก็ cross check กับเว็บไซต์ของ USCIS นะคะเดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมานะทั้งหมดในคลิปเนี่ยเอาไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างๆมีโอกาสเนี่ยพี่มดก็จะไปแปะข้อมูลต่างๆเอาไว้ใน Facebook Page mod mom wow ก็ฝากติดตาม Facebook Page ด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพี่มดโพสต์อะไรที่ไม่ไม่ได้โพสต์ในช่อง YouTube ก็มีนะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจพี่มดด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มแดงๆกดกดปุ่ม subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พี่มดทำคลิปต่อๆไปนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะบ๊ายบาย ขอให้ได้ green card กันทุกคนได้ง่ายๆนะจ๊ะ